เหมือนเรื่องราวของลิงตัวหนึ่ง ลิงตัวนี้เนี่ยไปเจอกล้วยอยู่สองลูก มีกล้วยที่ยังเขียวๆอยู่เลย กับกล้วยอีกใบหนึ่งก็สุกพอดีงามเลย ปรากฏว่าลิงเนี่ยเลือกที่จะกินกล้วยใบเขียวๆที่ยังไม่สุกนี่แหละก่อน ด้วยความคิดที่ว่า เอาหน้ากินกล้วยใบนี้ก่อน ใบสุกอร่อยอร่อยเนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บไว้กินทีหลังก็ได้ เดี๋ยวจะได้กินอร่อยอร่อย ฝืนทนกินกล้วยใบเขียวๆนี้ก่อนให้มันหมดก่อน ปรากฏว่าลิงก็กินกล้วยใบเขียวๆนี่แหละ ทั้งขมทั้งฝาด แต่ก็กินจนหมด วันต่อมาก็จะไปหยิบกล้วยใบที่สุกนั้นมากิน ปรากฏว่า กล้วยใบที่สุกนั้นก็เริ่มเละเริ่มเน่าเสียแล้ว แต่ก็ฝืนทนกินด้วยความเสียดาย จะทิ้งก็ไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเรามัวแต่ไปนั่งรอโอกาส เอ้ย รอว่าเดี๋ยวค่อยกินวันนั้น เดี๋ยวค่อยกินวันนี้ เดี๋ยวค่อยทำดีวันนั้น เดี๋ยวค่อยทำดีวันนี้ เดี๋ยวโอกาสดีๆมันก็จะพลาดไป มันก็จะเสียไป เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มต้นวันนี้ เห็นตัวเองวันนี้ เริ่มต้นวันนี้ เปลี่ยนแปลงวันนี้ อะไรที่เป็นสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทำได้ ก็เริ่มเสียแต่วันนี้ อย่าไปรอว่าวันนั้นค่อยเริ่ม วันนี้ค่อยเริ่ม เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเรายังจะมีโอกาสมีเวลาที่จะได้เริ่มนั่นอีกไหม เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเรายังจะมีโอกาสอะไรอีกหรือเปล่า ชีวิตเราบอกอะไรไม่ได้จริงๆ เอาละ วันนี้เล่านิทานธรรมคติธรรมให้พวกเราได้ ได้คิดได้ระลึกนึกถึงตนเองนะครับ ได้บอกได้สอนพวกเราตามสมควรแก่เวลา